หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้าประโยค ปรจิตตวิชานะอภิญญา อภิญญาคือภาวะที่สามารถรู้ใจของผู้อื่นได้ ชื่อว่า ปรจิตตวิชานะอภิญญา ก็อภิญญานี้ย่อมสามารถที่จักยังอภิญญาลาภีบุคคล ให้รู้จิตใจของผู้อื่นได้อย่างชัดเจนแน่นอน ปฏิบัติการแห่งอภิญญานี้มีเป็นกรณีพิเศษอยู่ ก็คือว่า ในระยะแรกที่ยังมิได้มีความชำนาญในการกำหนดรู้นั้น อภิญญาลาภีบุคคลผู้อยากจะรู้ใจผู้อื่น ท่านย่อมทำทิพจักขุอภิญญาให้เกิดขึ้น เพื่อจะได้ดูโลหิตที่อยู่ภายในหัวใจของผู้อื่นก่อน ทั้งนี้ก็เพราะว่า อันใจดีและใจร้ายของคนทั้งหลายนั้น ย่อมเกิดดับอยู่ที่ภายในหัวใจ ไม่ได้เกิดดับในที่อื่น เมื่อจิตใจเป็นอย่างใด ก็ย่อมมีอิทธิพลทำให้สีของโลหิตที่หล่อเลี้ยงหัวใจ เปลี่ยนสภาพไปตามจิตใจที่เป็นอยู่ คือ ถ้ามีจิตใจหนักไปทางตัณหาราคะมาก โลหิตที่มีอยู่ภายในหัวใจนั้นย่อมปรากฏมีสีแดงจัด ถ้ามีจิตใจประกอบไปด้วยโทสะมาก โลหิตที่มีอยู่ภายในหัวใจนั้นย่อมปรากฏมีสีดำ ถ้ามีจิตใจประกอบไปด้วยโมหะมาก โลหิตที่มีอยู่ภายในหัวใจนั้นย่อมปรากฏมีสีเหมือนน้ำล้างเนื้อ ถ้ามีจิตใจประกอบไปด้วยความวิตกมาก โลหิตที่มีอยู่ภายในหัวใจนั้น ย่อมปรากฏมีสีเหมือนน้ำต้มถั่วเขียว ถ้ามีจิตใจประกอบไปด้วยศรัทธามาก โลหิตที่มีอยู่ภายในหัวใจนั้น ย่อมปรากฏมีสีเหลือง ถ้ามีจิตใจประกอบไปด้วยปัญญาความรู้มาก โลหิตที่มีอยู่ภายในหัวใจนั้น ย่อมปรากฏมีสีขาวใสสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อว่าโดยเวทนาคือความรู้สึกในการเสวยอารมณ์แล้ว ในขณะที่มีจิตใจสบาย ขณะนั้นโลหิตที่มีอยู่ในหัวใจก็มีสีแดง ในขณะที่มีจิตใจไม่สบาย ขณะนั้นโลหิตที่มีอยู่ในหัวใจย่อมมีสีดำ ในขณะที่มีจิตใจเฉยๆ เสวยอารมณ์เป็นกลาง ไม่ยินดียินร้าย ขณะนั้นโลหิตที่มีอยู่ภายในหัวใจ ย่อมมีความใส เหมือนน้ำมันเงา ดังนี้ เมื่ออภิญญาลาภีบุคคล ทำทิพพจักขุอภิญญาให้เห็นโลหิตภายในหัวใจเช่นนี้แล้ว ก็อนุมานรู้ไปตามสีของโลหิตนั้น แล้วจึงอธิษฐานว่า ขอให้รู้จักจิตใจของผู้นั้น ดังนี้แล้ว ก็เข้าฌานที่เป็นบาท เมื่อออกจากปาทกะฌานแล้ว ปรจิตตวิชานะอภิญญาวิถีย่อมเกิดขึ้น ทีนี้จึงจะมีการรู้จิตใจของผู้อื่นโดยชัดเจน และเมื่ออภิญญาลาภีบุคคลมีความชำนาญดีแล้ว ทิพพจักขุอภิญญาเพื่อดูสีของโลหิตนี้ก็ไม่จำเป็นต้องทำ คงทำแต่ปรจิตตวิชานะอภิญญาอย่างเดียว ก็สามารถรู้จิตของผู้อื่นสัตว์อื่นได้ทั้งหมด แม้กระทั่งจิตใจของมดปลวกสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ตลอดไปจนถึงจิตของพระพรหมทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ณพรหมโลกที่ไกลแสนไกล